โอ้ยเหี้ย
ทุกคน ใจสดใส ไม่โตอะน้องไม่โตอะน้องไอ้เหี้ยน้อง
ก็คนจะข้ามมีอะไรป่ะ ไปแล้ว
มันจะข้าม
gyroscope เวลาเอียงจอมันจะ
เฮ้ย
ไอ้เฟอร์รี่มีคนยิง
เอียงหรือหมุนตามไปด้วยเหมือนช่วยคุมปืนโอ้โห
เดอะสกิ
ยากเลยเฮียคงต้องยกจอถ้างั้น
นเดอะ เป็นโร
ไปรถมา ดับเครื่องที่เนินว่ะ หัวแตกโอ้ยสัตว์
อะ
เหมือนไม่ได้ยินอุ้ย
เวลา
เนี่ยมันยิงแล้วมันโยกด้วยเหรอพี่โฟกตอนนี้
ขึ้นรถไปแล้ว
ล่อกูแม่งเอาเพื่อนมาล่อกู
เหรอ
ปล่อยเลยเหรอวะไอ้สัส
ฝันมันช่างด
แม่งจะล่วงไรสัตว์
ี
เฮ้ย มีคนเคมายกัน มันจอดยิงกันเลย
เออ
ตรงม้าผมอะตรงม้าผมเลย สามสี่ตัวนะเว้ยบิน
ว่าแม่งหมดอะ
สวยบิน
สวยบิน
สวย เขาโอ้โหเขามาเป็นทีมเลยว่ะเขายืนยิงใครอยู่วะไอ้บิน
เจ็ดแม่กูบอกเลยสัตว์
มันมีตี้ซ้ายหลุดไปนะเว้ยมีอีกตี้นะเว้ยบิน
กูนึกว่าเล่นอิมแลบไอ้เหี้ย
ลองดูใน YouTube อ่ะ
เฮ้ยมันขับรถหนีดาเซียเห็นป่ะตรงมาผมไปเคลียร์ไม้ได้พี่
แบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแล้วบิน
ขวาก็ตีหนึ่งยิงใครวะเจ
เจอละไอ้เหี้ย
ข้ามมาทำไมวะเนี่ย
อยู่ตรงหิน
เคลียร์ไม้หินได้ปะ หัวแตก เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยงั้นบิน น็อกแล้วบิน กว่าจะน็อกให้กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชื่อเดียวกูเลยสัตว์ธนโชติ
แล้วชอบ
มีไอ้ดาเซียรอดไปตรงบ้านเหลืองอะไม่รู้ไปเอออยู่ในบ้านเหลือง มันขับรถพี่โฟกพี่โฟกมันขับรถหนี
ขับไปไหนเจ
เจ้าผม
สกี
มันบีบแต่อะมันจอดแน่เลยว่ะพี่ ขับหนีไปแล้วใช่ป่ะพี่โฟกได้ยินเสียงแต่ป่ะ
ไม่ได้ยินว่ะเจ
มันขับหนีไปแล้วพี่ไปทางบ้านบ้านเนี้ยบ้านพี่รองอะ
ขอเก็บศพแป๊บ ศพอยู่ไหนวะบี
ได้ได้
นี่เหรอวะ
มันขึ้นรถแล้วพี่โฟกมันจะขับรถหนี
บินบิน
ตามเลยตามเลยตามเลย เสร็จละ น้องหก
เฮ้ยรถมันมันเพิ่งวิ่งมาเว้ยมัน
เจ็บเหมือนกัน
ขับไปทางไหนอะบีน
ไม่ได้น้องชาย บินจะใครมาซ้ายฮะ
เคมาเคมาบอสาม
ไปไหนแล้ววะ
มันขับออกขวาไปพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงไปท้ายมือตรงไปท้ายมือ แต่ข้างหน้าเลย
ตามตามไป
ใช่เหรอถ้ากดรีซับแล้วมันไม่ขึ้นเหรอน้องแคนนี่กำ
โป๊ก
โอ้ยเอ้ยสอยเลยเบน
ขับไปไหนแล้วอ่ะ
เจ็บมาก
เอ๊ะ
ยิงซ้ำมาหน่อยพี่ชาย เจ๊ทิ้งเพื่อนเลยนะไอ้สัตว์กูชนช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย
เฮียกูคือกลับวันดิฟไม่ทันไว้ กลับมาไม่ทันนี่ใช่ไหมชนนี่พอดี
เฮ้ยมันจะขับเข้าวีลีเลยวะ
ตบเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
เข้าตึกไป
อะไรพวกมันตามวงแล้วไม่ต้องห่วง
ใช่เหรอ
มันก็ตามวงพี่มันจะวงสี่นะ
เออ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  ไปบิน <laughs> เพื่อมาทำงานอะไรเดี๋ยวนี้
ต้องทองมาถึง เอ แอล อาร์ นะ ไม่เติมแล้ว
แม่รถจะระเบิดแล้วน้องชาย
ยิงเล่นหรือยิงกู
เออ
ไม่เอาเพื่อนเลยนะ มันหนีเข้าไปอยู่ในตึกก็แล้วผมเพ่น มันหนีเข้าไปอยู่ในตึกก็แล้วผมเพ่น
บ้านหน้าผมมามีมีตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวปะ ที่นั้นมันเหลือตัวเดียวปะเจ
แต่ตัวเดียวเลยพี่ใช่ มันแอบในตึกอ่ะผมให้มันเล่นเลย
พี่โฟพี่โฟเขาเรียกว่าห้างอะไรวะห้าง ซี ดี ซี ป่ะ
ซี ดี ซี
ซี ดี ซี ใช่ไหม
ซีดี
เฮ้ยสองตัวละ
ซี Crystal Design Center
พี่เจในตึกมีลิฟต์มีนะเว้ยระวังนะ
โอเค บ้านหน้ากูสองตัวเนี่ยหลังละตัว โอ้ยเชี่ย
ขอน็อกแล้วพี่
เขาก็มีนี่หว่า
ทนได้นี่หว่ามุมนี้พี่เจมส์ล็อกไว้นะพี่ชาย
ได้ได้บินล่าสุดมันอยู่บ้านเขียวตัวหนึ่งบ้านแดงตัวหนึ่งอะ
ถ้ากระลาดตัวหนึ่งนะ
โอเค
เดี๋ยวตัวแดงตัวกระหลัดตัวใช่ไหม
ใช่พี่ อยู่ในบ้านแดงอยู่ เฮ้ยมันจะวิ่งหนี เข้าบ้านเขียวไปอีกตัว
บ้านเขียวสองกาลาด
เฮ้ยมันจะวิ่งหนี เข้าบ้านเขียวไปอีกตัว
บ้านเขียวสองกาลาดหนึ่ง กาลาดมักไม่เห็นว่ะ
มันเหมือนมันโดนเข้าบนเขายิงน็อกอะพี่ อยู่อยู่ห้องสุดเลยบินไอ้ไม่ได้ห้องขวาสุดขวาสุดไม่ได้อยู่ในห้องดาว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 ตัวหนึ่ง
บีพี่มีเน็ตรอพี่มีเน็ตนะเน็ต
ข้างในใช่ไหม
บ้านเขียวดาวตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องดาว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 ตัวหนึ่ง
เน็ตในห้องเน็ตเน็ตใน
บีพี่มีเน็ตรอพี่มีเน็ตนะเน็ตเดี๋ยว
ข้างในใช่ไหม
บ้าน
ให้เน็ต
เน็ตในห้องเน็ตเน็ตในห้องลึกเลยพี่
เขียวดาวตัวหนึ่ง
ห้องกาลาดไม่เห็นว่ะเล่นให้
ได้แค่ห้องครัวว่ะ
เจริญพรเจริญพรเด้อเฮียญาติโยมที่มาหา
กาลาดไปไหนวะ หาไม่เจอวะ
ไม่มันเงียบจังอะ
แม่เบบี
ไปตบข้างบนเนี่ย
ไปดิพี่ผมไปด้วย เอ๊ะ
พี่หนูเอาให้ กะอิ๋วเอาให้
ตลาดมีรถจอดด้วยนะ
แถวมาร์คกูบนแถวมาร์คกู
เอาให้
ตลาดนิ่งมาก
อยู่ตรงมาร์คกูเลย
ไอ้เฮียมันขับรถอุ้ย
เฮ้ยคือกูเข้ามาถึงข้างในแล้วมันไม่ไม่เล่นเลยอ่ะ
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง หัวสองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้าแล้วหกแล้วเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปั๊ม
เฮ้ย
พ่อมึงไงไอ้เฮียเดี๋ยวฟ้าไปเนี่ย
โอ้ยพี่ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
มีลุม ตามแล้ว
เฮ้ยกระหลาดไม่อยู่อ่ะไอเจ
พี่นอนชื่อมั่นหน่อย
ไอ้เหี้ยในมีลิวิ่งถึงตรงนี้
เดนเดอร์
แล้วมันไปไหนวะไอ้เหี้ยหรือมันไม่มีวะแต่กูเห็นนะเว้ยตอนกูขับ
ติดแดงเด้อ
ว่ามันอยู่เว้ยต้องอยู่สักที่หนึ่งอ่ะมันขีดสเปซทิ้งไว้อ่ะ
รถอะ เออมันต้องอยู่อยู่แล้วแหละ
อ้าว ตัดเอาใช่ปะ เอาใช่ปะ Somebody help me right now bro
เฮ้ยใครยิงไอ้บีนจากข้างหลังวะ
ของเก่าเราไง
กลัวแม่งจริงยัดแม่ กลัวแม่งจริงยัดแม่
ผู้หญิงไม่ได้เอ้ยเจมึงลงมาช่วยกูฆ่าบ้านนี้ก่อนไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตอนนี้นึงกูต้องยิงตัวนี้ให้ไอ้บิน
ต้องหาไอ้แค่บ้านนี้ให้เจอให้ได้อะ
อยู่มากู
แต่มึงต้องอยู่สักที่
เฮ้ยมันวิ่งมัน set airdrop ด้วย อยู่หลังต้นไม้นี้บิน วิ่งวิ่งวิ่งขวาวิ่งขวามาพี่
กูบอกเลยว่า Conaxy โชว์ไทม์จังหวะนี้
เฮียมึงอยู่ไหนกันแน่วะ
มันหมวกสามนะมันหมวกสามนะ อยู่ตรงนี้ละ จะวิ่งเข้าต้นไม้นี้บิน หลังต้นไม้นี้
เปล่าไม่ไหนไม่อยากตาย
หัวแตก
วงห้านะหนุ่ม
แตกใช่พี่ชาย
มันหัวแตกแล้วมีใครเห็นไหมปะเนี่ยต้นไม้เนี้ย
โอ้ดิเช็ด เจอตัวหนึ่ง
เชี่ยมันหายไปไหนวะไอ้สัตว์
เจ็บพี่ฟ็อกสวยให้พี่สวย
โอ
ตายตายตาย้ตาย
กูยิงเฮียอะไรวะเนี่ย
พี่ช่วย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 หน่อยได้ปะดูดูเฉยดูเฉยพอ
โอเค
กูอยากช่วยมึงนะเว้ยบีแต่กูช่วยตัวเองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
คือแบบคือแบบ ดูดูความดูความสำเร็จของตัวผมอะ
เอางั้นกูไปช่วยเจมส์ก่อนแล้วกัน
เพราะว่าแม่งโดนแน่ไอ้สัตว์
ช่วยมึงนะเว้ยบีแต่กูช่วยตัวเองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
คือแบบคือแบบ ดูดูความดูความสำเร็จของตัวผมอะ
เอางั้นกูไปช่วยเจมส์ก่อนแล้วกัน
เพราะว่าแม่งโดนแน่ไอ้สัตว์
พอกูมาขนาดนี้แล้วมึงไม่ต้องหรอไอ้เจ
อาจจะอยู่บ้านเหลืองก็ได้จริงปะ
มันอาจจะหนีไปไหนแล้วก็ได้ไอ้เหี้ยว่ากูมีเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในบ้านเหลือง
เอ้าได้ไงอะเนียนเหรอ บอกเลยว่าอ้าวมาดิสัตว์ บอกเลยว่า
กูถามจริงเหอะไอ้เหี้ย
พ่อมึงอ่ะยัดแม่ตากูจะบอดแล้วไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกูอยากไอ้เจมว่ามี
เออกูเชื่อว่าแต่แม่งเล่นแบบติ่มเกินไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะนั่งเป็นชั่วโมงเลย
เออเจเจไม่ชาเจน
ก็เสียเวลากูเล่นเลยเกมเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยกูฟาร์มมาเป็นชั่วโมงกูโดนยิงแป๊บเดียวตาย
เฮ้ยพี่ครบครบ อยู่นี่
อยู่ไหนเพน
ครบครบแล้วครบครบแล้วพี่ตรงนี้สองตัวผมยิงน้องไปหนึ่ง
แล้วก็บ้านเหลืองตัวหนึ่งเหรอ
เจ็ดแม่แม่งแฝดตาจะบอดวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ย
เจบ้านเจเหรอหรือหรือเคลียร์แล้ว
บ้านผมเคลียร์แล้วพี่
สามสองปะ
น่าใช่ป่ะพี่ผมไม่รู้อ่ะ
ต้องน้ำหรือ
เก่งฟุดฟุดร้องวิว
ลองตอบมึงเหรอเบน
ใช่พี่
หรือว่าเพราะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆวะมันเลยเบื่อเกมนี้ไอ้เหี้ย
อยู่ในหลุม
ใช่น้องชายมันจะเบื่อ
เจมหัวคุย
เฮ้ยผมเจอแล้วพี่ฟอกขับรถ
พี่กูจัดให้เอายัง
ตัวบนบนรถกี่ตัว
เฮ้ย
มีสองตัวตรงนั้นอ่ะพี่โฟก
ตัวเดียวพี่แล้วก็บนเขา
เนี่ย
แต่ว่าขับรถ
ตัวหนึ่ง
เขาเขาหนึ่งหลุมสองครบแล้ว
แค่ตัวเดียว
สองตัวพี่โฟก แล้วพี่เจกหัวให้
แล้วมาให้กูลูดแล้วมาให้กูลูด
เย็ด เย็ดกันเลยป่ะโฟกเย็ดกันเลยป่ะโฟก
เดี๋ยวตัวท้ายแล้วพี่อยู่บนเขา
โทษทีมันมันมันจงไปหน่อย
เย็ด
มันเลยยิงช้าเดี๋ยวพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
วิ่งแล้วพี่โฟกวิ่งแล้ว เฮ้ยเหี้ยหยุดวิ่งเฉยเลย
แล้วกูบอกเลยว่าโดนพี่กูแค่นั้นนะเอ้ย ย่า ก็มาดิพุกพุก
ต้นไม้มันบางนิดนึงว่ะ
กระทะ ครับ เย็ดเค คนฟักเกอร์อีเดียตไอ้สัส เกินไปเป้าเกินไปเป้า
เบื่อสามเกมมันเกมเดียวเบื่อสามเกมมันเกมเดียวอีก
แล้วเออไม่ไปแล้ว ระหว่างเกมดีแล้วไอ้เหี้ย
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
ปาก
ว่าไม่ได
เจอกันน้องรักบ๊ายบายทุกคน
้ เจอเด้อ
โอเคพี่เจอกันเจอกัน
See you later.
ครับเจอกันครับ